เนาะ ลองใช้พวกเราครั้งหนึ่งดู ถ้าเป็นรัฐบาลครั้งหนึ่งแล้วทำไม่ได้ ครั้งต่อไปไม่มาให้เห็นหน้าเลย เนาะ
โอเค
ขอเป็นครั้งเดียว
โอเค
ลองใช้เราครั้งหนึ่งเนาะถ้าเราเป็นรัฐบาลสักครั้ง แล้วใช้ไม่ได้ ครั้งต่อไปไม่ต้องเลือกเราเนาะไม่มีอะไรที่ขอมากไปกว่าโอกาส ลองใช้พวกเราสักครั้งเพราะอะไรเพราะพ่อแม่พี่น้องดูดิกี่พรรคการเมืองอะที่มาพูดคุยอะ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอะ ใช่ไหมจะทำเรื่องนี้อย่างที่ผมบอก มันต้องมีเจตจำนงที่มุ่งมั่นมาก กูจะเอาอะกูจะทำให้ได้อะ เพราะอะไร เจอทหารกองทัพ กรมป่าไม้กรมที่ดิน เจอกำนันเจอผู้ใหญ่บ้าน เจอนายทุนโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดนะ ใช่ป่ะมันเยอะแยะไปหมดนะแม่งจะเอาให้พวกนี้มา เอาปูใส่กระด้งนี่ คุณต้อง กูจะทำให้ได้อะใช่ป่ะคุณต้องเจอคนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ความตั้งใจเต็มที่เลย
ใช่ ใช่
นายทุนก็นักการเมืองครับพี่
ปัญหาคือ ถ้านักการเมืองไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความมุ่งมั่นพอ มันสู้กับราชการไม่ได้หรอกครับ
ไม่เปิดครับผมไม่
เนาะราชการพูดอย่างเดียวผิดกฎหมายอันนี้ทำไม่ได้ จบแล้วนักการเมืองก็เงียบละถ้าไม่สู้ใช่ป่ะเจอข้าราชการพูดโอ้ยทำไม่ได้หรอกครับอันนี้ผิดกฎหมายโอ้ยทำไม่ได้หรอกครับอันนี้ผิดระเบียบกระทรวงใช่ไหม
ค่ะ
จบเลยถ้าเกิดว่าไม่สู้ผิดระบบกระทรวงมันจะยากอะไรมันก็ไปแก้กฎกระทรวงดิมันจะมีอะไรยากติดกฎหมายก็ไปแก้กฎหมายดิมันจะมีอะไรยากถ้าจะทำจริงจังดังนั้นมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจผมอย่างที่ผมบอกมัน มีวิธีเดียวครับที่จะพิสูจน์พวกเรา ว่าพวกเราทำจริงหรือเปล่าก็คือให้อำนาจเราครับ ไม่มีวิธีอื่นถูกไหม ใช่ไหมไม่มีวิธีอื่นจะพิสูจน์ยังไงว่าผมทำได้จริงหรือเปล่าพวกเราเอาจริงเอาจังหรือเปล่าแต่อย่างน้อยอยากให้ดู ตอนที่กรรมาธิการเนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนกรรมาธิการ62อ่ะคนอื่นเขาเลือกกรรมาธิการใหญ่ๆโตๆกันผมเลือกกรรมาธิการอะไรรู้ไหมผมเลือกกรรมาธิการที่ดินไง ผมเลือกกรรมาธิการแรงงานไง กรรมาธิการแรงงานเพื่ออะไรจะได้ไปยืนหยัดต่อสู้ให้กับ คนงานที่ถูกเอารัดเอาเปรียบยกตัวอย่างนี่คนงานเบอร์รี่จำได้ไหมครับคนงานเบอร์รี่ที่เป็นข่าวเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาพรรคที่ก็ไปช่วยเหลือคนงานเบอร์รี่รู้เรื่องกันไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง